อย่างเมื่อวานนี้ค่ะก็มีกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชานี่แหละค่ะก็มีการปะทะคารมกับนักท่องเที่ยวชาวไทยรวมถึงทหารด้วยก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวดูเหมือนว่าจะแบบว่าน่าเป็นห่วงจนล่าสุดเนี่ยทางการไทยแล้วก็กัมพูชาก็ต้องมีการเข้มงวดเรื่องของการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะนี่ค่ะบรรยากาศที่ปราสาทตาเมือนธมนะคะที่จังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนักท่องเที่ยวชาวไทยและกัมพูชาก็เดินทางมาเที่ยวอย่างต่อเนื่องให้ความร่วมมือปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนที่รายงานไปค่ะเกิดเหตุความวุ่นวายจากกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชาที่ไม่เคารพกฎกติกาเกือบจะปะทะกับนักท่องเที่ยวชาวไทยเมื่อวานนี้ซึ่งวันนี้ต่างฝ่ายก็อยู่ในความสงบเรียบร้อยไม่มีพฤติกรรมยั่วยุหรือว่าสร้างปัญหาอาจเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่กัมพูชาได้มีการคุมเข้มตั้งแต่ต้นทางกำชับนักท่องเที่ยวของตนเองอย่าสร้างปัญหาเพราะอาจจะเดือดร้อนได้คาดว่าเป็นผลมาจากท่าทีแข็งกร้าวของพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ที่ประกาศชัดนะคะว่าหากเกิดเหตุการณ์ปะทะก็จะมีการปิดปราสาทตาเมือนธม7วันทันทีค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่สองฝ่ายก็ยังคงเฝ้าระวังแล้วก็ประสานงานกันอย่างใกล้ชิดเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยทีมข่าวของเรานะคะน้องก้องเกียรติชัยเนี่ยไปเจอคุณผู้ชมคะนี่ค่ะก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาสวมใส่ชุดไทยสบายสีเขียวเนี่ยมายืนถ่ายรูปอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธมนะคะ
ครับ
แม่มาช่วงเช้าแต่ช่วงบ่ายๆปรากฏว่าก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยสวมใส่ชุดไทยเหมือนกันมากันสองคนมาถ่ายรูปบริเวณปราสาทตาเมือนธมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราเองทั้งสองฝ่ายก็ไม่อยากให้มีการสวมใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปแบบนี้เพราะเนื่องจากว่ายังคงเป็นประเด็นอยู่เรื่องของการเคลมชุดไทยนั่นเองนะคะแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยดีค่ะก็มีคำเตือนจากเจ้าหน้าที่ด้วยนะว่าให้เคารพกันและกันด้วยค่ะโดยภาพรวมวันนี้ค่ะก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทย 2,000 คนนะคะชาวกัมพูชาหลักร้อยเดินทางเข้ามาชมปราสาทตาเมือนธมทุกอย่างวันนี้สงบเรียบร้อยดีค่ะ
ครับคนทั้งสองประเทศก็เดินทางมาเที่ยวชมปราสาทตาเมือนธมและให้กำลังใจทหารที่อยู่แนวหน้านะครับขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของทางการกัมพูชาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทางการไทยจะปิดรั้วจะสร้างรั้วบริเวณปราสาทตาเมือนธมผู้นำกัมพูชาเองอย่างสุฮุนเซนก็ออกมาบอกว่าถ้าเกิดว่าไทยทำรั้วขึ้นมาจะเกิดสงครามทันทีหรือแม้แต่เรื่องการปิดปราสาทตาเมือนธมตามที่แม่ทัพภาคที่2บอกถ้าหากเกิดความวุ่นวายขึ้นเนี่ยนะครับทางกัมพูชาเองบอกว่าไม่อยากให้ปิดปราสาทขอความร่วมมือทางการไทยในส่วนนี้เรื่องนี้เองเนี่ยจะมีผลต่อเวทีโลกหรือไม่เพราะว่าในขณะนี้ต้องไม่ลืมนะครับว่ากัมพูชาเขาเคลื่อนไหวในเวทีโลกเหมือนกันโดยเฉพาะพื้นที่อ้างสิทธิ์พื้นที่พิพาท4พื้นที่ด้วยกันที่ไปร้องต่อศาลโลกที่กัมพูชาอ้างว่าเป็นพื้นที่ของเขาเรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและต่างประเทศมองว่า
ค่ะ
วันนี้ทางการไทยของเราจะต้องดำเนินการหาสมดุลใหม่ให้ได้ คือไม่สุดโต่งเกินไปนะครับ เรื่องของการปิดปราสาทเลยเนี่ยนะครับ มองว่าเป็นมาตรการที่เข้มข้นเกินไป ยังไม่ถึงขั้นนั้น ตอนนี้ยังสามารถที่จะดำเนินการเจรจาพูดคุยยังทำได้อยู่นะครับ และอาจารย์ยังบอกด้วยว่าเราจะต้องวางกำลังอย่างเป็นระบบนะครับ วันนี้ถูกต้องแล้วที่มีการเรียกทูตทหารมานะมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการล้อมรั้ว มีการปิดปราสาท แน่นอนว่าอาจารย์มองว่าวันนั้นจะเกิดทำให้กัมพูชาเขาไม่พอใจ โต้ตอบเรารุนแรงมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าเกิดวันนั้นมาถึงจริงๆนะสิ่งที่เกิดขึ้นในเวทีโลกจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟังเสียงอาจารย์กันครับ
ครับถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยทีมของเราที่เราต้องจัดไปที่เวทีโลกทุกเวทีก็จะต้องให้ข้อมูลทันทีว่าอะไรเป็นอะไรเพื่อสกัดไม่ให้กัมพูชาขยายประเด็นนี้ นะครับแล้วก็ผลักดันให้เข้าสู่ระบบของคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาตินะครับที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติซึ่งก็สามารถกดดันเราควบคู่กับศาลได้เพราะศาลจะช้ากว่าเยอะ การลงพื้นที่ของสหประชาชาติเนี่ยทำให้กัมพูชาเนี่ย ยับยั้งชั่งใจอีกเยอะ นะครับเพราะว่าเขาต้องอาศัยกติกาสากลมาช่วย ให้เขาได้รับเงินช่วยเหลืออีกเยอะครับ
ตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าเราเองจะต้องทำตามกติกาสากลเชิงรุกให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ